สัมมาสัมพุทโธภะคะวา
ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผม
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
สำหรับวันนี้ ก็เป็นวันพระนะครับ
มิ
ผมก็เลยว่าจะเอา
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
พระสมเด็จที่ ผม ขึ้นคอประจำนะครับ แล้วก็สับเปลี่ยนกับองค์อื่นด้วยนะครับ
ธัมมังนัมสสา ม
เอามาฝากให้ได้ชมกันนะครับ
ิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ก็เป็นพระจากบรรพบุรุษนะครับ
สังฆังนะมา
ของคุณปู่คุณพ่อนะครับ
มิ
ที่มีไว้ให้ลูกหลานนะครับ
มะยังพันเต
ว่าจะมาฝากให้ชมกันครับผมว่าจะแกะออกจากกรอบนะครับ
วิสุงวิสุงรักขณทายะ
มาดูกันครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม
ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ซึ่งก็
ทุติยัมปิมะยังพันเต
สวยงดงามนะครับ คือองค์นี้นะครับ
วิสุงวิสุงรักขณ
กล้องก็อาจจะอันนี้นะครับ ผมโฟกัสไม่ค่อยดีนะครับ
ทายะ ติสรเนนะสห
นี่ก็รู้สึกว่า โอ้แก่มากเลยครับ
ปัญจศีลานิยาจามะ
<laughs> เฒ่าแห้งวะเนาะ ครับผม
ตติยัมปิ
ปกติทำคลิปไม่ค่อยได้เห็นหน้าตานะครับ
มะยังพันเต
นี้ลองทำดูนะครับเพื่อ
วิสุงวิสุงรักขณทายะ
ได้เห็นหน้าตากันนะครับ ผม
ติสรเนนะสห
ก็ว่าจะเอาพระ สมเด็จองค์นี้นะครับ
ปัญจศีลานิยาจา
มาไขออกจากกรอบนะครับ ซึ่งก็เป็นกรอบเงินนะครับ
มะ
ผม กรอบโบราณนะครับ
โมตัสสะภะคะวะโต
เป็นกรอบเงินของ
อะระหะโต
คุณปู่คุณพ่อนะครับ
สัมมาสัม
สู่ลูกหลานนะครับ ผม
พุทธัสสะ
เลยว่าจะแกะให้ดูครับว่าเป็นพระสมเด็จ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
พิมพ์อะไรนะครับ ผม แล้วค่อยมาดูกันนะครับ
อะระหะโตสัมมาสัม
ผม ยังไงเข้ามาแล้วก็กด
พุทธัสสะ นะโม
ไลค์กดถูกใจให้ด้วยนะครับ
ตัสสะภะคะวะโต
ผมจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับ ผม
อะระหะโต
เราก็มาดูกันนะครับ ใกล้ๆนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
นะโม
ซึ่งนี่ก็เป็น
ตัสสะภะคะวะ
ที่ท่านใส่กรอบเงินไว้ให้นะครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แต่ด้านหลังจะปิดนะครับ ผม ก็ป้องกันเหงื่อ
นะโมตัสสะ
ใครเราเข้าถึงพระองค์พระนะครับ
ภะคะวะโต
ผม
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ครับนี่ก็เป็น องค์พระนะครับ
นะ โมตัสสะภะคะวะโต
ซึ่ง
อะระหะโตสัมมาสัม
ใน ความรู้สึกของผมนะครับ ผมว่าเป็นพระ
ธังสรณังคัจฉามิ
พิมพ์ใหญ่นะครับ ผม
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ปกกระบอกนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผม
ธัมมังสรณัง
ถ้าจะเป็นพิมพ์เจดีย์ก็ไม่น่าจะใช่นะครับ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
คำนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่อยู่ครับผม
สรณังคัจฉามิ
ซึ่งก็สวยงดงามอยู่นะครับ
สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ก็มีการยุบ
ธัมมัง
เหี่ยวย่นอยู่นะครับผม
คัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิต
จากกล้องซูมมากกว่านี้ก็น่าจะเป็นภาพเบลอนะครับ
ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
นี่ครับผม ก็ถือว่าสวยครับ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ต ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจ
ผมว่าเป็นพระพิมพ์ใหญ่นะครับผมเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่
ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา
ใช้รัตนาขึ้นคอนะครับ
ปาณาติปาตา
ท่านก็
เว
ปกปักรักษาแคล้วคลาดปลอดภัยดีนะครับผม
ขาปะทัง
เดินทางไปโน่นไปนี่นะครับ
ยามิ
ไม่ว่า
ปาณาติปาตาเวรมณี
อะไรทุกเรื่องนะครับ การงอกการเงินก็
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ถือว่าราบรื่นดีนะครับผมไม่ขัดสนนะครับ
นาทานา เว
นี่ครับจะเป็นแบบนี้นะครับ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ก็น่าจะบ่งบอกถึงความเก่านะครับผม
ทินนาทานาเวรมณี
เสียงก็อาจจะแหบแห้งนะครับ ก็คงไม่ว่ากันนะครับผม
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ยังไงก็
เมสุ
สำหรับคนที่เข้าดูคลิปนะครับ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม
สิกขาปะ
ก็จะเป็นกำลังใจที่จะเอาพระที่มีอยู่นะครับ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี
มาทำเป็นคลิปให้ได้ชมกันนะครับผม
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
นี่ครับ
มุสาวาทา เวร
มือไม่นิ่งครับ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กับใคร เวลาจับไปก็อาจจะ
เวร
หลุดไปบ้างนะครับ
ชะปมาทัฏฐา
เหมือนกับน้ำนมเลยนะครับผม
เวร
ผมก็ว่าภาพผมสวยอยู่นะครับผม
ขาปะ
ดูนะครับยุบเหี่ยวย่นนะครับผม
ธิยามิ สุราเม
นี่ครับ
รยมัชฌะ
ที่จริงก็อยากจะซูมมากกว่านี้ครับ
เวรมณี
แต่กลัวเป็นภาพเบลอครับผม
สิกขา ทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจ
นี่ครับ
สิกขาปทานิ
สวย
สีเลนะสุขติ